สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ หลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพ รุ่นปาฏิหาริย์วัดห้วยมงคลก็จะมีลายเซ็นของท่านพระอาจารย์พระที่ด้านหน้าของกล่องด้วยนะครับ ที่ด้านหลังของกล่องนะครับก็จะมี รายละเอียดนะครับแจ้งไว้ที่สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ลำดับ สิบสาม หลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพ พิมพ์รูปเหมือนใหญ่เหนือก้นครกก็จะมีราคาบูชาแจ้งไว้ที่สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะนำพาทุกท่านครับไปดู ไปชมองค์พระด้านในนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับ ลักษณะความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ สังเกตลักษณะสีขององค์พระนะครับสำหรับ เนื้อก้นครกก็เป็นการรวบรวมเอามวลสารหลายๆอย่างครับนำมาจัดสร้างเป็นองค์พระก็ทำให้ องค์พระมีหลายสีดูแล้วก็เพลินนะฮะ สังเกตมิติความหนาความคมชัดของ องค์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ เศียรขององค์พระก็จะมีลักษณะ มนกลม หน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนนะครับ โหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นลักษณะของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่างนะครับ ลักษณะของลูกตาด้านในนะฮะ จมูกเป็นสันสูงก็จะมองเห็นลักษณะของโหนกแก้มแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของฝีปากแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูข้างซ้ายแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูข้างขวานะครับ ความคมชัดละเอียดของพิมพ์พระนะฮะคมชัดมาก ลักษณะของไหล่ขวานะครับหัวไหล่ขวาหนานูแล้วก็ลักษณะมิติความหนาของต้นแขนขวาแล้วก็ข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติมีลักษณะ หนานูนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะฮะก็จะมองเห็นลักษณะของ สายรัดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับลักษณะของร่องจีวรหรือจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณ ไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายนะครับ ลักษณะมิติของท่อนแขนซ้ายแล้วก็ลักษณะมิติของ ท่อนแขนขวานะครับฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องลึกของร่องนิ้วแล้วก็ลักษณะ ปลายสังฆาฏิใต้ฝ่ามือนะครับ ลักษณะของ ฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนมนนะครับ ลักษณะของ เข่าขวาหนานูนมนก็จะมองเห็นลักษณะของนิ้วเท้าซ้ายที่ปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ สวยงามมากครับมิติความคมชัดพิมพ์พระ ชัดเจนมากครับมิติความลึกของพิมพ์พระ ลักษณะของ ฐานบัวฮะลักษณะของฐานบัวก็จะมีลักษณะ โค้งบนนูนครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติของกลีบบัวที่ซ้อนกันขึ้นมานะฮะ มิติของกลีบบัวแล้วก็ลักษณะความคมชัดของ ลายเส้นของ กลีบบัวนะสังเกตฮะความคมชัดที่ กลีบบัวแต่ละกลีบนะฮะมิติความลึกของลายเส้นแล้วก็ลักษณะของเม็ดกลมที่ เรียงไปตามความโค้งของ ฐานบัวนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดมิติความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับก็จะมีตัวอักษรระบุชื่อครับวัดห้วยมงคลฮะ ความคมชัดของชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ ลักษณะขอบขององค์พระก็จะเป็น ขอบเกลียวเชือกนะสังเกตมิติความคมชัดลักษณะของขอบเกลียวเชือกคมชัดมาก ที่บริเวณด้านข้างขององค์พระก็จะมี อักขระตัวยันนะครับเรียงไปตามความโค้งของ ขอบเกลียวเชือกนะครับ มิติรายละเอียดความคมชัดของอักขระตัวยันนะฮะ แล้วก็ลักษณะความคมชัดของ ขอบเกลียวเชือกก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ คมชัดสวยงามมากนะครับสำหรับ รูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บน ฐานบัวนะฮะ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะเป็นรูปขององค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ลักษณะของท่านก็จะนั่งชันเข่าขวาแล้วก็ยกมือขวาขึ้นเป็นลักษณะของปางประธานพรนะครับ มือซ้ายของท่านก็จะถือถุงเงินนะครับ ด้านนอกก็จะรายล้อมด้วยรูปของปีนักษัตริย์ทั้งสิบสองราศีแล้วก็รูปของ ราหูอมจันทร์นะสังเกตความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระ ที่ด้านหลังก็จะมีการ เจิมแป้งแล้วก็ประทับด้วยยันตัวหน้าที่แป้งที่ด้านหลังที่เจิมนะฮะ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความคมชัดของ องค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพชัดเจนนะฮะแล้วก็ลักษณะมิติความลึกของพิมพ์พระด้านหลัง ความคมชัดของรูปของปีนักษัตริย์ทั้งสิบสองราศีนะครับ มิติความคมชัดความลึกของพิมพ์พระแล้วก็ ลักษณะของ ราหูอมจันทร์ความคมชัดนะฮะสวยงามมากครับมิติความคมชัดของพิมพ์พระ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับพิมพ์นี้ฮะ แล้วก็ลักษณะสีของมวลสารก็ทำให้องค์พระมีเสน่ห์นะครับ ลักษณะมิติความหนา ที่บริเวณขอบขององค์พระนะครับก็จะมองเห็นลักษณะของขอบขององค์พระ ลักษณะของขอบเกลียวเชือกก็จะ ตัดชิดที่ขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ สังเกตลักษณะมวลสารประกายที่เกิดขึ้นครับจากผงมวลสารแล้วก็ลักษณะของ มวลสารที่ขอบขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ความคมชัดละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ ในวันนี้ผมก็นำพาทุกท่านครับมาดูมาชมพระหลวงพ่อทวด จตุคามรามเทพเนื้อก้นคกกรอบเกลียวเชือก เจิมแป้งนะครับสำหรับ พิมพ์นี้นะครับก็จะมีการ ปั๊มโค้ดครับไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระครับขยายภาพขึ้นมา ก็จะมองเห็นลักษณะของโค้ดที่ปั๊มไว้ที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ สำหรับพิมพ์นี้ก็มีจำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีคอมเมนต์มีคำติชมก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับก็จะได้นำทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไป พัฒนาคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่เป็นประโยชน์ครับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมมาติดตามนะครับ ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ